สวัสดีครับพบแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับวันนี้ก็พาลักกี้และน้องแก้วมณีนะครับ ไปอาบน้ำนะครับฮะ น้องแก้วไปทางนู้นนะครับ คุมช้างสองเชือกจะไปอาบน้ำได้หรือเปล่าเนาะวันนี้ ลักกี้ไปดูแล้วนะครับนู่นมากี้มา น้องแก้ว ลักกี้จะวิ่งแข่งกันหรือเปล่านะครับสองเชือกเลยนะครับ เดินไปก่อนพ่อควานนะครับนู่นนะครับแม่ควานก็คุมน้องแก้วมณีนะครับ <laughs> มากี้ ลักกี้มีล้อรถนะครับนู่น ดูสองเชือก เดินไปไหนลักกี้ไปนู่นแล้ว น้องแก้วรอน้องแก้วก่อนลักกี้ยืนเหนื่อยหรือเปล่า จะไม่ได้ถึงที่อาบน้ำเลยนะครับเนี่ยเล่นแล้วน้องแก้วเล่นแล้วนะครับ มาเร็วมาเร็ว มา มากี้มา มา แก้วตื่นไหม
สบาย
มา เก๋มานี่เร็ว ลักเก๋อะไรขับหาอะไรเนี่ยเห็นเพื่อนร้องอยู่ทางนู้นนะครับนะ ไปก่อนเลยครับน้องแก้ว มานี่เร็ว ไป อาบน้ำก่อนร้อนนะครับอากาศร้อนมากเลยนะครับวันนี้นะครับผมอากาศร้อนอบอ้าวเลยนะครับเหมือนทำท่าเหมือนฝนจะตกนะครับ วันนี้ก็พามาพร้อมกันสองเชือกนะครับออกเดินเล่นออกกำลังกายนะครับออกเดินเล่นออกกำลังกายพร้อมกันนะครับเนาะ <coughs> กี้มานี่เร็วลูกมานี่เร็ว มากี้มา มานี่ <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำ เนื้อตัวมอมแมมหน่อยครับวันนี้ มา น้องแก้วพาเดินนำหน้าแล้วนะครับตัวนี้ ลักกี้เดินตามน้องแก้วหรือเปล่า มา ป้าที่แก้สี ป้าเร็ว ไปเร็ว ไป มานี่แล้วแก้วไหม กี้มานี่เร็ว อาบน้ำก่อนพร้อมกันเลยวันนี้ อาบน้ำด้วยกันนะครับอาบน้ำด้วยกันนะครับวันนี้ ถึงที่อาบน้ำอย่าง มานี่เร็ว ไปไหนทางนู้นลูก มาทางนี้ ว่าตก
บ่แน่บ่น่ะ
นี่ผู้เสียยางบ่
มันแน่นะ
นี่นี่บันดีเลยเฮ้ย ไปก่อนเลยลักกี้ นำหน้าน้องแก้วน้องแก้วรู้อยู่แล้วนะครับว่าอาบตรงไหนนะครับน้อง ร้อนด้วยร้อนด้วย ได้อาบน้ำชื่นใจเลยนะครับวันนี้นะครับผม เบนไป เบนมาเก๊ มา เบนไป วันนี้อาบน้ำให้น้องแก้วหิวน้ำเอาปลอเลยไว้ มันใส่เหลือง กินน้ำก่อนนะครับน้องแก้วมันนี่นะครับลักกี้จะไปไหนลูก เก๊มานี่แล้ว อ่ะเอา กินน้ำเสร็จเดี๋ยวพ่อควานจะฉีดน้ำให้นะครับเนาะ เล่นโคลนเล่นโคลนลักกี้ เจอโคลนแล้วเล่นเลยปาเก้ โอ้ น้องแก้วจะเล่นด้วยนะครับน้องแก้วจะเล่นโคลนด้วยนะครับ อาบน้ำพร้อมกันเลยนะครับวันนี้ สองเชือกเลยนะครับสองเชือกเลยนะครับผม มาชิดเลย สองเชือกเลยนะครับนู่นนะครับอาบน้ำพร้อมกันสองเชือกเลยนะ ปะเล่นโคลนเล่นโคลน ลักกี้แลกเล่นโคลนแล้วลักกี้ ชุ่มฉ่ำสบายใจทั้งสองเชือกเลยนะครับนู่น เล่นตามสบายเลยนะครับเนาะ ลักกี้เล่นโคลนนะครับเล่นโคลนนะครับนี่ เล่นโคลนแล้วลักกี้เอาไปทาหน้าแล้วตอนนี้ เต็มตัว น้องแก้วว่าไงลูกไม่ถูอ่ะถูไปถู ถูแล้วถูถู ถูก่อนถูก่อน ถูจะได้กลับแล้ว ลักกี้ยังอาบไม่ทั่วเลยลักกี้นะครับไปถูแล้วลักกี้ ร่างบ่ ถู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  ถูด้วยกันถูด้วยกันแบ่งแบ่งแบ่งให้น้องถูด้วยลักกี้ เอาให้น้องแก้วเข้าไปถูทีหนึ่งนะครับน้องแก้ว เก้ฮะ นิ่ง เอามากินน้ำเร็ว ไปเล่นโคลนอย่างเดียวเลยลักกี้ เอา นี่ บ้ากี้เอามันจะสะอาดไหมนี่ ไหนน้องแก้วอยู่ไหนนู่น ฮะ
ยังทำอยู่
เอาถูกันแล้วนะครับถูกันเองแล้วตอนนี้นะครับผม <laughs> ถูกันเอง ถูกันเองลักกี้ก็เล่นดินโอ้ย ลักกี้เอ้ย เล่นโคลนใหญ่เลยนะครับ
ตักว่าหัว
ถอยปะกี้ ปะไม่ปะแล้ว <laughs> ไม่ให้เล่นไม่ได้นะครับ ชอบอยู่แล้วนะครับโคลนนี่ กับลักกี้นะครับเล่นนะ เฮ้ เขาควานอาบให้ เอาโคลนไปโปะไว้บนหลัง นู่นเต็มตัวเลยครับจะล้างสะอาดไหมวันนี้นะครับผม ไม่สะอาดแล้วนะครับ จะอาบน้ำให้สะอาดหน่อย เล่นโคลนแล้วตอนนี้นะครับผม น้องแก้วนู่นมุดอยู่ทางนู้น อ่ะ เล่นน้ำด้วยกันเล่นน้ำด้วยกัน
แตะเลย
ปะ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 
แตะเลย
ตา น้องแก้วถูหน่อยน้องแก้วถูหน่อย ถูลักกี้พอแล้วเหรอ ปะกี้ เฮ้าเฮ้า เฮากี้มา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  มา เฮา เฮา เฮาไอ เฮาแม่แม่ถอยถอย เสีย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดินเล่นต่อนะครับเดินออกกำลังกายนะครับ ตอนเย็นๆนะครับเดินออกกำลังกายตอนเย็นนะครับอยู่ทางไหนพื้นติดไง มามามา ไปนู่นนะครับลักกี้ ปล่อยไปแล้วนะครับ น้องแก้วแม่ควานคุมอยู่นี่ <laughs> กี้ไปไหนลูก ไปไหนทางนู้น
เอาเดิน
เดินออกกำลังกายนะครับสองเชือก พร้อมกันเลยนะครับ
เอาแก้ว
กี้ฮะ แก้วเขานี่ ไปนู่นแล้ว วิ่งไปนู่นแล้ว ลักกี้วิ่งไปนู่นแล้วนะครับ ไปไหนแล้วนี่
ไปดูต้นบางอาย
ไปนู่นแล้ว น้องแก้วก็วิ่งตาม เอาเอา เอา เอา อยากถูด้วยอยากถูด้วยเอาเอาคอย แก้ว เอา เอาจะถูยังไงอย่างนั้นลักกี้จะถูได้ไหม โอ้ยโอ้ยแย่งน้องถู แย่งพี่ถูเฉยเลยนะครับ เอา ถูต้นไม้ก่อนนะครับถูต้นไม้ อาบน้ำเสร็จคัน
ในคืนนมหานที่คือ เนี่ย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  ก็คือ
โอเค มุดมุดมุด น้องแก้วมุดไปไหนเนี่ย เดินต่อแล้วนะครับลักกี้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว อย่าวิ่งนะน้องแก้ววิ่งตามนะ ก้อย ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว ค่อยค่อยค่อย ค่อยหน่อย เดินไม่ทันเดินไม่ทันน้องแก้วเดินไม่ทัน ฮะว่าไงถูหรือยัง ตัวเล็ก ค่อยกี้ ไอ้หุ้ยน่าเวยไว้กี้
โอ้ยแก้ว
เดินมาถึงจุดนี้ก็ พากันกินหญ้านะครับกินหญ้าก่อนนะครับตอนนี้นะครับผม แวะกินหญ้าก่อนเนาะ กินหญ้าก่อน กินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อน กินหญ้าแวะกินหญ้ากับเดินเล่นนะครับนี่ก็ช้างสามเสียนนะครับนี่ กินตรงนี้นะครับหญ้าเยอะหญ้าเยอะนะครับตรงนี้ สองเชือกช่วยกันกินหญ้านะครับตอนนี้นะครับผม อร่อยอร่อย ปล่อยเล่นนะครับปล่อยเดินเล่นนะครับออกกำลังกายนะครับ ตอนเย็นนะครับตอนเย็นนะครับเนาะ มีหญ้าถึงจะหยุดนิ่งได้นะครับ ถ้าไม่มีหญ้าก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อย อร่อยไหมอร่อย ออกเดินเล่นด้วยกันนะครับกับน้องแก้วมณีวันนี้ สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe น้องลักกี้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ1คอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับขอบคุณมากครับ